มาดูอีกคู่นะครับของค่าย CEO ครับ ฝั่งนี้จอห์นโดฮาลูกนี้เอาติดพี่แว่นครับลูกนี้น้องเตยทำไงน้องเตยข้ามหลังเท้าโอ้ย เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมที่เตยกับจอห์นนี่ ข้ามหลังเท้านะครับ ส่วนพี่ชัยเชียงกงกับพี่แว่นนี่ รับฟรีนะครับ รับฟรีข้ามฟรี ฝั่งนู้นพี่แว่นเสิร์ฟคนเดียวนะครับฝั่งนี้จอนเสิร์ฟคนเดียวเสิร์ฟฟรีเสิร์ฟแปรนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในมุมถ่ายที่อยู่เห็นทั้งสนามนะฮะถ่ายอยู่ด้านข้างนะครับ9-11ครับแต้ม ไล่ขึ้นมาเอาจอนโดฮาทำไงจอนโดฮาลากไปตีลูกนี้โอ้โห
สงสัยจะเสียอีกตัวแก่เลย
เขาเลยนะฮะจอห์นโดฮานะครับ อดีตตะกร้อทีมชาตินะฮะ
น้ำเท่ามันต้องเกิดต่อ ต้องมีปันเนาะ แปลว่าไม่ปันไม่ได้กิน
มาดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ของเขานะครับ แต้ม ฝั่งจอห์นโดฮานำอยู่เอ้าลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้เสิร์ฟเสียไป
แต้มทางกัน
แต้มจอห์นโดฮาฝั่งจอห์นโดฮายังนำอยู่นะครับ11-8นะครับ
ที่เด็ด ร้านนรก
ฝั่งโน้นนี่ตัวเตะมองเทพนะครับน้องเตยนะครับ นี่เดินทางไปแข่งที่สิงคโปร์มาแล้วนะครับกีฬามออาเซียนนะครับ มาดูพี่เสือแว่นเสิร์ฟลูกนี้ครับเอา9-11ครับแต้มขอโทษทีครับ อ้าวจอนชงและพี่ชัยเชียงกงชงลูกนี้จอนตัวตีหลังเท้าไม่เหลือครับลูกนี้ ได้ครับได้ครับลูกนี้จอนตีอีกทีนึงเอาลูกนี้หายครับโอ้เกี่ยวไม่อยู่ครับ คู่นี้ไม่สามารถที่จะถ่ายตั้งแต่ต้นเกมได้นะครับเนื่องจากว่าล็อกกันมาได้ก็1 ชั่วโมงเต็มนะครับ เตะตั้งแต่5 ทุ่มนะครับตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะก็ยังไม่เกมนะครับล็อกกันนะเนื่องจากตะกร้อไม่มีเกมบล็อกนะครับ แต้ม11-9นะครับ แต้มยังไม่ห่างนะครับ เตยชงไม่ดีเตยเตะเอาเกี่ยวได้ครับลูกนี้เอาชัยเชียงกงไงเอาเกี่ยวครับ เสือแว่นชงแล้วครับลูกนี้น้องเตยตีลูกนี้หายครับโอ้ย แต้ม9-11ครับในบรรยากาศที่สนามเสรีไทย38คืนวันเสาร์ที่8ตุลาคมโลลูกจอนตีหายเหมือนกันครับลูกนี้ ดูบรรยากาศข้างสนามนะครับ คู่นี้ถือเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่ครับชิงเงินรางวัล 100,000 บาทนะครับลูกนี้คู่นี้ครับ
โลทดสอบ โลทดสอบ โลโล โลโล
11-9นะครับแต้มยังไม่ไปไหนครับเอาเตยน้องเตยเปิดได้ครับพี่เสือแว่นชงนี้ตีหายเหมือนกันครับลูกนี้ ก็แลกตีกันเนี่ยครับ แต่ก็ไม่มีเกมบล็อกนะฮะเนี่ยเตะกันมาชั่วโมงเสร็จๆแล้วนะครับก็ยัง เวลาตอนนี้ก็คือเที่ยงคืน ครึ่งนะฮะ เตะกันมาชั่วโมงครึ่งแล้วครับกับเกมคู่นี้ ยาวนานเหลือเกินนะเริ่มเตะตั้งแต่เวลา5 ทุ่มนะครับ
เบิดเพื่อนเอ้ยเบิด
จนกว่าจะมาถึงปลายเกม ล็อกกันนานมากนะครับ9-11นะครับพี่เสือแว่นเสิร์ฟจี้มา เอาจอนโดฮาชงแล้วพี่ช้างเตะลูกนี้หายเหมือนกันนะโอ้โหลูกนี้ถือว่าเตะดีนะครับ ชงเข้าหน้านะครับแต่ว่าจอนนี่ก็เทคตัวขึ้นไปเตะจนได้นะครับลูกนี้ฮะ ไม่น่าเชื่อว่าเตะได้นะครับลูกนี้ครับ มาวันนี้ฟอร์มสดมากเลยนะครับ พี่ชัยเชียงกงวันนี้ก็ถือว่าชงได้ดีนะฮะ พลาดน้อยนะครับวันนี้ครับ
พร้อมนะครับ15ไม่ดิว แต้ม 11-9
เลี้ยงไก่เขาบ่เฮ้ย
แต้ม11-9นะครับ จอนเสิร์ฟจะเอาน้องเตยเปิดตรงนี้พี่เสือแว่นชงแล้วตีตรงนี้เอาติดเน็ตครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ โอ้โห ปกติน้องเตยนี่ท้ายคอร์ดนะฮะ กลางคอร์ด เตะได้หมดนะครับตรงนี้ถือว่าเข้าจุดนะครับถือว่าชงเข้าจุดแต่ว่าเตะพลาดไปเองนะครับ เรียกได้ว่าตัวเตะ100 จุดยกไงก็ได้นะขอให้ลอยขึ้นนะครับน้องเตยเตะได้หมดนะครับ เป็นนัก
พี่เลี้ยงนะครับถอยนิดนึงนะทั้งโค้ชทั้งรถนะครับถอยนิดนึงนะครับ
ตะกร้อที่สดมากๆคนหนึ่งนะครับเป็นดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับ
แต้ม นะครับน้องเตยยังไม่พร้อมนะครับ
แต้มขณะนี้
คู่ต่อไปนะครับบางใหญ่นะครับปะทะ CEO นะครับ2-2 ตีนอกเส้น
จอนโดฮาฝั่งจอนโดฮากับพี่ชัยนำอยู่นะครับแต้ม12-9นะครับ
15ไม่ดู
เกมนี้เตะที่ 15แต้มไม่ดิวนะครับ
แต้ม 12-9
12-9ครับเสิร์ฟหยอดไปโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้
คู่นี้ชิงรางวัล100,000 บาทนะครับ
ไม่ธรรมดานะครับ ค่ายขึ้นมาค่าย CEO กับ คู่นี้ลงทีไรก็ชิงเงินรางวัลท่วมท้นนะครับ
แต้ม
100,000 บาทครับ
9-12
ไม่รวมนอกครับอ้าว จอนโดฮาเปิดพิชัยยังชงได้ครับกลางสนามเตะโอ้โหเอาเกี่ยวน้องเตยเกี่ยวแล้วทำไงน้องเตยตีหายลูกนี้ครับโอ้โห แต้มไล่ขึ้นมาแล้วครับ
ลูกออกบ้างหนาแล้วเตะได้ไป
แต้ม12-10นะครับแต้มยังอยู่ ล็อกกันนานมากน้องเตยตีหายเหมือนกันครับลูกนี้ฮะ ล็อกกันนานมาชั่วโมงกว่าแล้วชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับแต้มจาก5 ทุ่มมาขนาดนี้ เที่ยงคืนจะครึ่งอยู่แล้วนะครับ
แต้ม10-12
แต้ม10-12ครับเอาเสิร์ฟจอนโดหาเปิดได้ครับชัยเชียงกงโชว์ลูกนี้ เตะดีครับโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
ว่าแก้ไขได้ดีนะครับลูกนี้ฮะ แต้มยังอยู่ที่12-10ครับยังไม่ไปไหนนะครับเสิร์ฟมาที่มันที่พี่เสือแว่นน้องเตยตีหายอย่างเงี้ยครับ
12-10
ตอนแรกตีกันอยู่เนี่ยมาชั่วโมงกว่าแล้วครับ แลกตีแลกเสิร์ฟกันอยู่เงี้ย แต่ก็ไม่มีเกมบล็อกนะเสิร์ฟกันยาวๆ
10-12
แต้ม10-12ครับยังอยู่เนี่ย
เสียครับ
ลูกนี้เหยียบเส้นนะครับ เส้น2นะเหยียบเส้นเลยเส้นไม่ได้เลยนะครับ
ตัวชงแล้ว
อันนี้ที่เดินผ่านสนามนี่คือเจ๊เก๋มารินีของเราเองนะครับวันนี้เก็บชัยชนะไป คว้าเงินรางวัลไป 40,000 บาทนะครับสำหรับค่ายหมู่บ้าน
นักกีฬา พร้อม
นักกีฬา ครับ
พี่ชายส่งตะกร้อแล้วนะครับไม่ต้องซ้อมนะพรุ่งนี้มีสิทธิ์เสิร์ฟนะครับ
พี่ชัย ไม่มี
พร้อม
เป็นเหลี่ยมที่ต้นจอนกับพี่เสือแว่นแลกเสิร์ฟนะครับ
แต้ม 12-10
แตกเอายังชงได้ครับต้องตีลูกนี้เอาอยู่ครับโอ้โห มันอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่เข้าสนามเนี่ยนะฮะ
แต้ม10-12
ลูกออกครับลูกนี้ครับ
ตะกร้อออก
แต้มล็อกกันมา10 ต่อ 10 11 12 ต่อ 10นี่มันนานมากแล้วครับ
พร้อม แต้ม
จะขึ้นแต้มหรือไม่ครับ
12-10
12 ต่อ 10ครับ จอห์นโดฮาเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟเอาเตยชงมายังตีได้อยู่ครับโอ้โหลูกนี้ลง ชัดเจนนะลูกนี้ฮะ
แต้ม10-12
10 ต่อ 12ครับแต้มเอาพี่ชัยเชียงรับง่ายครับพี่ชัยจอห์นโดฮาเตะลูกนี้หายเหมือนกันครับโอ้โห
นะ
เนื่องจาก
ใช้เวลาสนามนะครับ
เวลาเนี่ยนะนักกีฬาเสิร์ฟก็จะมีโค้ชนะฮะ
พร้อม เดี๋ยวคู่นี้เสร็จเดี๋ยวโค้ชลงเตะเองนะครับ
คอยจะบอก เสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟขวานะครับเสิร์ฟไปตรงนั้นตรงนี้นะจะมีคน
แต้ม 12-10
ทีมงานนะจะคอยบอกเอ้าติดเน็ตครับแต่ยังได้อยู่น้องเตยตีหายเหมือนกันครับโอ้ ตัวนี้ยอมรับว่าสดจริงๆฮะขอให้ลูกลอยขึ้นนะครับ เตะหายทุกลูกเหมือนกันครับ เสียงที่ได้ยินนี่ก็เป็นเสียงของเซียนเก่งนะครับ
มีขาวรัสเซียนะโลโก้ตะกร้อนะครับ
หมีขาวรัสเซียนะฮะ
นักกีฬาพร้อม แต้ม10-12
10 ต่อ 12ครับยังเป็นเกมเสิร์ฟพี่เสือแว่นเอ้าเกี่ยวง่ายครับจอห์นโดฮาลากเตะหลังตีนลูกนี้โอ้ย
เปลี่ยนส่งนะครับ
คือเป็น เล่น3ลูกนะฮะหลังเท้านี่ถือว่า เขาคือฉายาคือจอห์นหลังเท้านะ จอห์นโดฮาจอห์นหลังเท้านี่ยุคที่เขารุ่งเรืองสดๆนี่หลังเท้านี่ ไม่เคยกลัวใครนะฮะแต่ณปัจจุบันนี้ก็ต้องยกให้เขาฮะท็อปจันนะฮะ
พร้อม
เดี่ยวหลังเท้าครับ
แต้ม
ยกให้เขาเป็นมือหนึ่งนะครับ
12-10
กับเหลี่ยมเดี่ยวหลังเท้านะครับ จอห์นนี่ก็โรยล้าเนื่องจากอายุอานามก็มากขึ้นนะครับ โอ้โหเตยตีหายครับลูกนี้ครับ แต้มพี่เสือแว่นไล่ขึ้นมาเป็น11-12ครับช่วง จอนลงไงลากหลังเท้าซันแบ็กลูกนี้เอาเกี่ยวได้ครับน้องเตยทำไงเอาพี่เสือแว่นไม่ตามครับโอ้โห ลูกนี้หลงเหลี่ยมครับตรงนี้น้องเตยเกี่ยวได้นะครับโอ้พี่เสือแว่นตรงนี้ต้องตามนะครับลูกนี้ครับ โอ้โห น้องเตยก็คิดว่าพี่เสือแว่นจะ ตามไปชงให้นะครับ กดว่าเป็นชะงักนะครับพี่เสือแว่นก็คิดว่า น้องเตยจะลากเองลูก2ลูก3นะครับ โอ้โหแต้มจะทันไม่ทันนะครับ
จอนได้ส่ง
แต้ม
พร้อม แต้ม
12 ต่อ 11นะครับ
12-11
เอาหยอดตรงนี้พี่เสือแว่นโอ้โหลูกออกไปครับ
แล้วก็ออก แต้ม
แต้ม11-12 นะครับ
11-12
เสิร์ฟเอาจอนเปิดลูกนี้ครับ เอาจอนเตะลูกนี้หายเหมือนกันครับ ตะกร้อดีนะครับลูกนี้ครับ เตะฉีกลงเส้นนะครับ
แต้ม12-11
แต้ม12-11ครับ เอาน้องเตยเปิดง่ายครับลูกนี้ตีหายกันโอ้โหเกี่ยวไม่อยู่นะครับ